ทำให้หูเจ้าดังกว่านี้หน่อยได้ไหม
ค่ะวันนี้เรียกว่าโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะเอาใจแฟนๆของทางช่องสามนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะที่เหล่าดาราจะมาแจกลายเซ็นบนปฏิทินนะคะวันนี้เราก็เลยให้คุณจ้อนะคะลงไปสัมผัสกับบรรยากาศด้านล่างเลยนะคะที่หน้าอาคารมาลีนนท์นะคะวันนี้เรียกว่าแฟนคลับที่มาที่นี่นะคะคุณจ้อก็จะได้เจอเหล่าดาราเรียกว่าโอ้โหฮอตทั้งนั้นเลยนะคะก็จะเป็นคุณณเดชน์มาแล้วใช่ไหมคะ
ครับท่านพี่พรมนะฮะคุณแหม่มนะฮะแล้วก็ทั้งสามสาวนะครับในห้องส่งนะครับตอนนี้เจ้าอยู่สดที่ล่างอาคารมณีลนนะครับทั้งหมดมาเกือบหมดแล้วนะครับขาดแค่ญาญ่าอุรัสยาซึ่งตอนนี้กำลังบอกว่าเดินทางมาอยู่นะครับพี่แหม่มฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะฮะเพราะว่าเวลาเรากำชับนะครับณเดชน์สวัสดีครับสวัสดีดาราทุกท่านนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเอาละครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ณเดชน์นะครับแล้วก็คุณแอนหมากคิมเบอร์ลี่นะฮะอยู่ตรงนี้เป็นตัวแทนกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเรามีคำถามนี่นะฮะพี่แหม่มท่านผู้ชมจากแฟนๆที่มารอขอลายเซ็นในวันนี้นะครับแล้วเราก็ประมวลมาสัก สองสาม คำถามนะครับในแต่ละคนนะฮะณเดชน์ครับ
ครับผม
เขาถามมาว่าวันเกิดปีนี้ณเดชน์เกิดวันที่
วันเกิดปีนี้เกิดวันที่สิบเจ็ดครับผมสิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดธันวาคมนะครับถามว่าณเดชน์คิดหรือยังว่าจะทำอะไรและจะไปที่ไหน
ครับ จริงๆแล้วจริงๆวันที่สิบเจ็ดอ้าวระยะมาแล้ว
ญาญ่าอุรัสยานะครับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวหาที่ให้ญาญ่าลงหน่อยนะครับโอ้โหบรรยากาศนี่สดจริงๆนะฮะ
นี่ก็ได้
อ้าวจัดเก้าอี้กันมา ตอนนี้นะครับแขกที่มานี่นะครับผมสายตาคร่าวๆเนี่ยประมาณเกือบเกือบพันนะครับลายเซ็นตอนนี้เราเซ็นถึงเลขที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับสำหรับวันนี้คนเดียวสวัสดีค่ะญาญ่าค่ะ
ค่ะ อ่า
อ้าวณเดชน์นั่งนี่
เห็นไหม
เก้าอี้พี่อยู่ไหนอะ
<laughs> ส่วนใหญ่ตอนนี้หลายๆท่านเนี่ยนะคะเรียกว่าเอาเอ่อถ่ายรูปเป็นยกใหญ่เลยทีเดียวนะคะ
อ้าวกลับมาที่ณเดชน์นะครับณเดชน์
ค่ะ
ครับ
วันเกิดว่าไงจะไปไหนสิบเจ็ดธันวา
จริงๆวันเกิดนี่อยู่ที่ไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศครับผมก็อาจจะถือโอกาสเที่ยวไปด้วยในตัวครับผมก็พาคุณแม่ไปด้วยครับผม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับผมใช่
นี่คือวันเกิดนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้ววันนี้เขาบอกว่าณเดชน์มาช้ามาช้าหรือเปล่าฮะ
ไม่ได้ช้าครับไม่ได้ช้าพอดีว่าติดไปเรียนเมื่อเช้าครับผมไปเรียนที่มหาลัยมาเมื่อเช้าครับ
อ๋อ
อ้าวนะครับ
ครับผม
ค่ะ
นี่ณเดชน์คุกิมิยะนะครับถัดไปนะครับขอเสียงญาญ่าหน่อยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และต้องให้เธอตอบคำถามผมด้วยนะครับเดี๋ยวรายงานไม่ครบนะญาญ่าเห็นบอกว่าเพิ่งมาเลยสอบมาหรือเปล่าครับเป็นยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้สอบวันสุดท้าย สอบวิชาสุดท้าย เสร็จแล้วค่ะ
สอบวิชาอะไรคะ
um, <laughs> Music and Culture ค่ะ
ดนตรีและวัฒนธรรม
ค่ะ
ทำได้ดีไหม
<laughs> เออโอเคอยู่ค่ะ
โอเค
โอเคนะครับเอาไปทางคุณแอนบ้างนะครับเอาขอเสียงกี่เผาหน่อย
ขอบคุณค่ะ
คุณแอนครับแฟนๆรู้ข่าวมาแล้วนี่รู้อาจจะรู้ก่อนผมซะด้วยซ้ำนะฮะ
ว่า
ละครเรื่องอย่าลืมฉันเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
จะเปิดกล้องหรือยังแล้วเปิดเมื่อไหร่ฮะ
เปิดต้นปีหน้าค่ะ
เปิดต้นปีหน้าประมาณเดือนได้ไหม
ค่ะ เห็นพี่ดาวบอกว่าน่าจะเป็นปลายปลายมกราหลังจากจบเรื่องที่ณเดชน์เล่นนะคะ
อ่าฮะ
ต่อกันอะไรเงี้ยค่ะ
กระแสกี่เพ้าเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะ ก็ใกล้จบแล้วเหลืออีกสองอาทิตย์ก็จบแล้วค่ะ
ครับนะฮะนี่คือคุณแอนทองประสมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปที่หมากปริญครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับหมากครับหมากมีคำถามมาบอกว่า
ครับ ถามมาครับ
หมากเรียนหนังสือยังไงถึงบริหารเวลาได้คะนี่จากแฟนคลับเด็กๆนะฮะ
อ๋อ นะครับ ก็เอ่อโรงเรียนสามวันครับผม ก็มีวันจันทร์อังคารพุธ แล้วก็นอกนั้นวันอื่นก็คือทำงานครับผม
แล้วตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหน
รังสิตครับที่เดียวที่เดียวกันที่เดียวกันเย้
เรียนที่เดียวกันนี่เรียนชั้นเดียวกันด้วยหรือเปล่า
ชั้นเดียวกันไหม
รุ่นพี่
ครับผม
คณะ
บริหารครับผมบริหารครับครับ
บริหารนะฮะขอให้ประสบความสำเร็จตอนนี้ปีอะไรแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับ ตอนนี้ปีสามครับผม
ปีสามนะฮะ
ครับ
เวลาเราเหลืออีกเท่าไหร่ครับคุณแหม่มฮะ
มีเวลาอยู่ค่ะ
ยังพอมีนะฮะไปที่แอดไม่ใช่คิมเบอรี่นะครับอ้าวคิมเบอรี่
อ่าต่อครับ คิมเบอร์ลี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
พี่แอนไม่น่าจะอ้วนขนาดนี้ คิมเบอรี่ครับ
นิสัยไม่ดีอ่ะ
แฟนๆถามมาว่า
ค่ะ
ทำยังไงถึงน่ารักแบบพี่คิมคะ
ฮะ
กินเยอะๆกินเยอะๆ
นู่นกล้องอยู่นู่นตอบหน่อยถามกล้องตอบกล้องหน่อย
พี่หมากบอกว่ากินเยอะๆหรอ
กินเยอะๆกินเยอะๆ
ไม่ค่ะ ก็ไม่รู้อะทำยังไงอะค่ะ ต้องถามพี่แอนมากกว่านะคำถามเนี้ย
พี่แอนนี่ก็คือเป็นเจ้านายในปัญญาชนก้นครัวถูกไหมฮะ
พี่แอน อ่า
นะฮะ แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างผลงานจากนี้ไป
ก็มีเรื่องแรงปรารถนากับพี่ณเดชน์อะค่ะ แล้วก็ต้นรักริมรั้วกับพี่หมาก
ครับผม
ที่จะเห็นปีหน้าเนี้ยค่ะ
ฮะ
แรงปรารถนานี้จะ
อ่า
on air เมื่อไหร่นะ ต่อเหนือเมฆวะ
มกรา ใช่ต่อเนเมฆ
ต่อเหนือเมฆต่อเหนือเมฆครับผมก็รอชมติดตามกันไปเลยครับผม
ใช่
ครับคือตอนนี้ต้องบอกท่านผู้ชมนะว่าเราเบรกการเซ็นลายเซ็น
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อโต๊ะข่าวบันเทิงโดยเฉพาะนะพี่แหม่มฮะ
อัดอั้นเต็มเลยนะพี่
ค่ะแล้วน้องๆท่านอื่นล่ะคะคุณจ้อท่านอื่นๆเรามีเวลาเหลือมาสองนาที
ท่านอื่นนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำนะฮะ
ครับ
เจมส์มานะครับจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะฮะทางนั้นนะฮะ
อ่า ค่ะ
เดี๋ยวผมขอชูชะโงกดูหน่อยน้องป็อป ฐากูรนะฮะ แล้วก็
เฮ้
อ่า
น้องมิ้นนะฮะอยู่ทางนั้นนะครับ
ย
ทั้งหมดวันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคนนะฮะ
น้อง เหลืออีกคนครับ น้องมิ้นด้วยครับผม น้องมิ้นน้องมิ้น
น้องมิ้นน้องมิ้นชลิดาอยู่นั่นนะฮะ
อ่า
ครับ อ่าฮะ
ค่ะมีอะไรจะขอบคุณเอ่อเหล่าแฟนคลับที่มากันตั้งสามวันเลยทีเดียวมา เรียกว่าให้การต้อนรับแฟนเอ่อเหล่าดาราทางช่องสามอย่างคับคั่งเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ
ครับ มากับญาญ่ากับพี่แอนก็ได้นะฮะใครถือไมค์นะฮะ
อ่า
ช่วงสุดท้ายของโต๊ะข่าวแล้วนะฮะฝากขอบคุณแฟนๆหน่อยเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่คึกคักอย่างยิ่งนะฮะแล้วก็มีแฟนๆมาขอลายเซ็นเนี่ยนะฮะนับพันคน สองพัน คนโดยประมาณแบบนี้โดยรวมเนี่ยนะครับขอบคุณหน่อย
ครับโอ้โหก็ให้ญาญ่าญาญ่ายังไม่ได้พูดเลย
ค่ะก็ต้องขอบคุณมาก ๆ ค่ะที่สละเวลาเพื่อที่จะมาให้เราเซ็นปฏิทินให้นะคะ ก็
ครับ
หวังว่าจะเห็นลายเซ็นของเอิ่มพวกเราทุกคนแล้วก็จะคิดถึงไปตลอดปีเลยค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่มาให้กำลังใจเอิ่มนักแสดงช่องสามทุกคนค่ะ
ครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับก็จะปีใหม่แล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับก็ขอให้สิ่งดีไหลเข้ามาในชีวิตกับ กับทุกๆคนนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เอาครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง แปด ท่านนะฮะ พี่แหม่มมีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมฮะ
ค่ะ อ๋อพี่จะฝากให้ณเดชน์เซ็นลายเซ็นให้ด้วยนะคะ
พี่แหม่มบอกว่าขอลายเซ็นณเดชน์ส่วนตัวหน่อย
แล้วก็เขียน แล้วก็เขียนว่า เขียนว่าแด่พี่แหม่มนะคะ
เขียนว่าแด่พี่แหม่มที่รักและเคารพและจงรักภักดีด้วย
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะทุกทุกท่านนะคะ
นะครับผมกลับไปที่ห้องส่งนะครับ ทั้งสี่ท่านครับครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เอาละค่ะ เรียกว่าเป็นบรรยากาศสนุกสนานนะคะ ที่เราให้ชมกันเรียกว่าเต็มที่เลยนะคะ
พี่แหม่มถ้าเกิดได้มาครบแปดคนเนี่ยไปประมูลขายได้เลยนะ
ได้เลยนะ ในเว็บไซต์เลยดีไหม
ใช่ค่ะ